ว่าคือในใจหล่า หล่าสิไปสมัครอีกวงหนึ่งแล้ว แต่ว่าพ่อเอกเพิ่นบอกว่า
เกือบเนาะ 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 เกือบ เกือบแล้ว
คิดดีๆ เด้อ
วงนั้นก็คือวง
สิไปวงอื่นน่ะ ลองวงนี้เบิ่งก่อนบ่ เผื่อไปแล้วเฮาบ่ดังจั่งซี้ แล้วหนูก็เลยตัดสินใจกับแม่ ก็เลยถามปรึกษาแม่ว่า แม่ เฮาไปบ่ หรือว่าเฮ็ดตามพ่อเพิ่นซะก่อน เผื่อมันบ่โอเค เฮาก็จั่งไปวงอื่นก็ได้
ผมเลยประกาศรับสมัครทางเฟซบุ๊กเนาะ
หนูก็เลยเฮ็ดตามที่พ่อเอกเพิ่นแนะนำ ว่าพ่อโจเพิ่นสิมาแสดงอยู่บ้านหนองคูน้อย หมู่ 5 หมู่ 5 ค่ะ แล้วบัดทีนี้ก็เลย แต่แม่เป็นคนแรกเลยที่เห็นพ่อโจอะรับสมัครโค้ชนักร้อง
วันนี้เพิ่นเลยทักมาสมัครทางเฟซครับผม
แม่
นี่ไงครับโซเชียลไง ทักผ่านมาโซเชียลนะครับ บ่ได้ทักมาผ่านแม่ลำปอเลยครับ บ่ได้ขี่ม้ามาบอกว่า โอ้ย ข้อยจะมาสมัครนำเจ้า บ่ได้ขี่เกวียนมาเลยครับ นี่คือโซเชียลนะครับ หลังจากที่ส่งคลิปส่งหยังมา พ่อก็อยากฟังเสียงแน่ ส่งคลิปมาก็โซเชียลนะครับ